ดูอีกคนหนึ่งได้ไหมคะ
ใครครับ
เมื่อวานนี้
อ๋อนี่บิ๊กเกรียงบิ๊กเกรียงซานต้าเหรอแต่งตัวเป็นซานตาคลอสอ่า
ซานต้าเกรียง เมื่อวานเนี่ยเห็นข่าวแล้วค่ะ เราก็ไม่รู้ว่าใครคือซานตาคลอส
โอ
เพราะมีสองคน
้
ดูหนุ่มๆคนหนึ่งแล้วก็ดูมีอายุคนหนึ่ง นี่คือพลเอกเกรียงไกรศรีรักษ์ค่ะ รองประธานวุฒิสภาคนที่สองค่ะ แต่พี่เทงก็ไปเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้เขาจัดเลี้ยงนักข่าวประจำรัฐสภา
อืม อ่า
อ่ะก็มีคุณวันนอไป มีคนมงคลสุรสัจจะไป แล้วก็ปรากฏว่าตอนที่ระหว่างก็แบบมีงานอยู่เงี้ย ซานตาคลอสเดินมา เฮ้ย นี่มันบิ๊กเกรียงนี่นะ ผู้สื่อข่าวบอกว่าสื่อมวลชนประจำรัฐสภาจัดงานวันปีใหม่ค่ะ ที่ห้องสื่อมวลชน เป็นกิจกรรมเล็กๆ อย่างน่าอบอุ่นนะคะ
อืม
เพราะว่าหนึ่งปีที่ผ่านมาก็ทำงานกันหนักหน่วงจริงๆนะคะ ก็เชิญทั้งประธานรัฐสภาประธานวุฒิสภา
ครับ
แล้วก็ผู้นำฝ่ายค้านมารับประทานอาหารร่วมกัน แล้วก็มีการพูดคุยกันบ้างนะคะ
อืม
บรรยากาศก็คึกคักคึกครื้น แต่ที่เห็นคือพลเอกเกรียงไกรศรีรักษ์รองประธานวุฒิคนที่หนึ่งค่ะ
อืม
และคณะด้วย แต่งตัวเป็นซานตาคลอสมาเลยค่ะ แบบเล่นใหญ่ไฟกระพริบมาเลย
เออจำไม่ได้เลยแล้วเนี่ยนะ
แล้วท่านก็แจกของที่ระลึกคือเป็นของปีใหม่อะค่ะ
อ่า
เล็กๆน้อยๆเป็นแก้วน้ำที่ระลึกค่ะ ท่านให้พรด้วยนะ เราไปฟังเสียงกันค่ะอ่ะไม่มีเสียงอ่ะไม่เป็นไร คือท่านให้พรบอกอย่างนี้ พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับ เนื่องในวันปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ใกล้จะมาถึงในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ขออำนวยอวยพรให้พี่น้องทุกคนทุกท่าน ประสบพบแต่ความสุขเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย แซนต้าบอกว่าให้เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยนะพี่กอง
อ่าครับ
คิดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนา มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืนตลอดไป ขอบคุณมากครับ สวัสดีปีใหม่ครับอืม
อ่าก็เป็นซานต้าแบบไทยๆนะครับอืม
ใช่ใช่ คือไม่ได้เอาใจสื่อมวลชนค่ะ คือมันเป็นธรรมเนียมปฏิบัติกันมา
คือเขาอยู่ด้วยกันทำงานด้วยกัน่
อ่าใช
อะไรแบบนี้นะก็นิดๆหน่อยๆนะครับ
ค่ะ ค่ะอืม
อ่า
ตามล่าหาแสงเหนือแบบสบายๆ ในประเทศรัสเซีย แนวหน้าออนไลน์ World Express ร่วมกับ Around the World ชวนไปเที่ยวชมแสงเหนือในเมืองมูร์มัน เหนือสุดของประเทศรัสเซีย ออกเดินทางจากกรุงเทพสู่มอสโก โดยสายการบินแอโรฟลอตเยี่ยมชมความยิ่งใหญ่ของมอสโก เมืองหลวงแห่งประเทศรัสเซีย เช่น พระราชวังเครมลิน จัตุรัสแดง วิหารเซนต์ซาเวีย โดมสีทองที่ใหญ่ที่สุดในรัสเซีย พักผ่อนแบบสบายๆ ที่โรงแรมหรูระดับ ห้า ดาว ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นอาคารโรงแรมที่สวยที่สุดในโลก Radisson Collections Moscow เดินทางสู่เมืองมูร์มันเพื่อตามล่าหาแสงเหนือ ที่เมืองนี้คุณจะได้สนุกสนานกับกิจกรรมต่างๆ ที่หมู่บ้านชนเผ่าซามิ และกิจกรรมฤดูหนาวสนุกสนานที่ Northern Light Park สนุกกับกิจกรรมนั่งเลื่อนลากโดยกวางเรนเดียร์ขี่สโนว์โมบิลในลานหิมะ ถ่ายรูปกับสุนัขพันธุ์ไซบีเรียฮัสกี้ เราจะพักกันที่เมืองมูร์มันถึง สาม คืน มีโอกาสได้เห็นแสงเหนืออย่างเต็มที่ ทริปนี้สนุกสนาน สะดวกสบาย ออกเดินทางวันที่ หก ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบแปด อาหารอร่อยที่พักสบายตามสไตล์ Around the World ท่านละ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท สอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์หกหนึ่ง สี่สองหนึ่ง ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ และ ศูนย์หกหนึ่ง สี่สองหนึ่ง สองหกแปดศูนย์